ครับ <laughs> ไปแต่งตัวเตรียม First Flight ถ้าดีก็ไปเลย ใช้เครื่องนะครับดันไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
วันนี้สีฟ้าหมดเลยเนี่ย
<laughs> ยอมสีฟ้า
เครื่องสีน้ำเงินหมวกสีฟ้า โอ้โห สวยงามครับ น้องพร็อพครับ วันนี้ เตรียมตัว First Flight ทบทวนให้ดี เปิดเสียงดังๆนิดนึงนะเวลาเราเร่งเครื่องเยอะมันจะต้องมีเสียงดังนิดนึง โอเคไหมพร้อมไหม
ฮัลโหลฮัลโหล
ชัดเจน เราจะ control เราจะใช้น้อยไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกน้องเนาะ พร้อมนะ
อันนี้
Control เช็คให้ดีจับให้ดี วิธีเช็คคือยก A ไม่โดนเส้นอื่นครับ โอเคให้เชือกหย่อนกับพื้น วางเชือกกับพื้นก่อนถ้าจะเร่งต้องเชือกวางกับพื้น โอเค เวลาจะเร่งเร่งต่อขึ้นฟ้า เอามือวางกับพื้นลง เร่งเครื่อง วอร์มเครื่อง พร้อมไหม มองไกลๆนะเน้นตั้งร่มก่อนนะ ตั้งแล้วต้องวิ่งนะครับขาต้องวิ่ง มือไม่ต้องไปดึงอัพเยอะมือแค่ดึงตึงๆมีแรงยกนิดๆโอเคมองไกลๆครับ มองจุดที่เราจะ take off มองไกลๆว่าเราจะต้องวิ่งขึ้นทางไหน ฟังคำสั่งนะครับห้ามกระโดดนั่ง โอเคเน้นตั้งร่ม มาเลย มาเร็วๆไม่ได้ดึงเบรกลง ร่มเอียงเอาใหม่ ติดเครื่องครับ โอเคลองเร่ง เร่ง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  โอเค ลองไปที่รถน้องไป เดินไปที่รถน้องแล้วลองใช้แรงสูงสุด ได้ยินไหม ได้ยินไหมครับ ไปที่รถน้องล่อมือยันรถไป แล้วลองใช้รอบสูงสุด ไปที่รถครับไปที่รถ ยืนตรงท้ายรถก็ได้หรือไงเอาที่แข็งที่สุด เอามือจับยันเอาไว้ รถโอเคแล้วลองเร่งดู ถ้าไม่ไหวคลาย control นะ ได้คลายคันเร่งออก เร่งเยอะๆเร่งอีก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 ได้ยินไหม โอเคพอ โอเคพร้อมไหมได้ยินไหมชัดเจนไหม ลองเร่งแล้วก็ฟังคำสั่งลองเช็ควิทยุได้ยินไหม เร่ง ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหม ได้ยินไหมเร่ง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  โอเคพอ เบาเครื่องให้หมดให้ใบพัดหยุดหมุนแล้วเดินไปที่ร่มได้เลยครับ ป้าเดินไปที่ร่ม ป้าเตรียมตัว first flight เครื่อง Sky 150ร่ม Apco Lift EZR Size S น้องท็อปครับเดี๋ยววันนี้ first flight หันหน้าเข้าหาทิศทางลมได้เลยครับเข้าไปลึกๆหน่อย โอเคถูกต้อง โอเคกางแขนเช็คเดินเช็คเชือกตึง ปุ๊บถอยหลังเชือกหย่อนวอร์มเครื่อง เร่ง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  เร่งอีกโอเคอ๋อให้ใบพัดหยุดก่อนให้พัดหยุดก่อนกางแขนกว้าง ทิศทางให้ตรงลมนะครับ เน้นตั้งร่มพาร่มขึ้นให้เร็ว มองไกลๆ พร้อมไหมครับ ไป พาร่มขึ้นให้เร็ว แล้วปล่อยให้ถูกจังหวะวิ่งครับวิ่งเร่งเครื่องเร่งเครื่องเร่งเครื่องครับเร่งเครื่อง เร่งเครื่องลองเร่งเครื่องเร่งออกไหมเร่งออกไหมเร่งไปเลยบีบไปเยอะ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  บีบไปเยอะขวามาเร่งขึ้นไปเร่งขึ้นไปขวาเร่งเครื่องขึ้นครับเร่งเครื่องขึ้นครับ บีบขึ้นไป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  ชูมือชูมือชูมือพอชูมือครับ โอเคสูงพอแล้วค่อยๆเลี้ยวขวามาค่อยๆเลี้ยวขวา ค่อยๆเลี้ยวขวา ชูมือครับ control ไม่ต้องใช้แล้วใช้คันเร่งอย่างเดียว เยี่ยมมากเซตที่นั่งได้เลยครับปล่อย control ขวา เซตที่นั่งยกเข่าขึ้นเซตที่นั่งครับ เซตที่นั่งครับน้องพอปชูมือขวาขึ้นยกเข่าขึ้นเซตที่นั่งครับ ลดเครื่องลงได้แล้วครับลดเครื่องลงนิดนึง เยี่ยมเซตที่นั่งครับน้องพอปเซตที่นั่งเซตที่นั่ง เซตที่นั่ง ถ้าเซตได้แล้วค่อยๆเลี้ยวขวามาครับ ค่อยๆเลี้ยวขวามา กดพูดมาได้ไหมครับเป็นยังไงบ้าง เก็บ control ขวาครับพูดมาได้เลยครับน้อง ใช้รอบเครื่องดีแล้วครับค่อยๆใช้ มือไม่ต้องไปแต่งอะไรเยอะ นั่งเบียดขวานิดๆ control ไร้น้ำหนักครับ ลองกดพูดมาได้ไหมครับ
ได้ครับครู
ยินดีด้วยน้องยินดีด้วยครับได้ first flight แล้วยินดีด้วย
ขอบคุณครับ
ค่อยๆเลี้ยวขวาช้าๆค่อยๆดึงขวา ค่อยๆดึงขวา ค่อยๆดึงขวามาใช้รอบเครื่องดีมาก ค่อยๆดึงขวา ถูกต้องขวามาอีกครับให้ตรงแกนลมเหมือนตอนที่ take off พอตรงแล้วชูมือสร้างความเร็วปกติ ใช้ความรู้สึกแต่งให้นิ่งครับแรงยกให้ได้เท่ากัน เป็นไงบ้างรู้สึกเป็นไงบ้างครับ first flight ครั้งแรก
สูงมากเลยครับครู
ดีจะได้เห็นวิวกว้างๆไงน้อง ขวานิดนึงครับลดเครื่องลงนิดนึงได้ ขวานิดนึงเบาเครื่องลงนิดนึงได้ เบาเครื่องลงอีกนิดนึงเยี่ยมพอแล้วครับประมาณนี้พอ
ตอนผมบินสูงสูงประมาณนี้
เยี่ยมมากน้องพร็อพ เข้าแนว final ค่อยๆลดระดับลงทีละนิดลดเครื่องลงนิดๆ เยี่ยมถ้ายังสูงไปลองเลี้ยวซ้ายไปอีกทีหนึ่ง เหลือเครื่องไว้นิดนึงน้องอย่าเบาหมดเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายวนไปอีกหนึ่งรอบซ้ายครับวนซ้ายไปเลย วนซ้ายแล้วเข้าแนว final ซ้ายมาอีกซ้ายมาอีก ซ้ายไปอีกเยอะๆครับซ้ายเยอะๆซ้ายเยอะๆซ้ายเยอะๆอีก ซ้ายอีกครับ ซ้ายอีก ซ้ายมาอีกเร็วๆหน่อยเดี๋ยวไปไกลซ้ายมาอีกครับ ให้มันคลอไว้นิดๆเนี่ยเห็นไหมน้องตรงพี่แล้วทิศทางลมตรงเป๊ะ นี่คือแนว final แนว landing แต่ต้องต่ำกว่านี้ เยี่ยม บินผ่านพี่มาเลย ถ้าจะ landing ก็ต้องต่ำกว่านี้นะครับนี่คือแนว final คือแนวนี้แหละครับน้องถูกต้อง เยี่ยมซ้ายนิดๆกันซ้ายนิดๆถูกต้องนิ่งมาก กันซ้ายค้างไว้นิดๆหรือนั่งเบียดซ้ายไว้นิดๆเยี่ยม เยี่ยมมากน้อง โอเค เติมเครื่องนิดนึงบินรักษาระดับเข้าไปแนว final ใหม่ เติมเครื่องนั่งเข่าให้ชิดนั่งยกเข่าขึ้นนั่งให้สบายๆค่อยๆเลี้ยวขวาไปได้เลยครับกว้างๆค่อยๆเลี้ยวขวา รักษาระดับความสูงไว้เติมเร่งเครื่องนิดนึง การซ้ายนิดๆตัวมายืนอย่าไปแต่งเยอะอย่าไปทำแรงเอาตัวมายืน อย่าเพิ่งดับเครื่องนะห้ามดับฟังคำสั่งอย่างเดียวซ้ายนิดๆซ้ายนิดๆขาเตรียมวิ่งซ้ายนิดๆพอไม่ต้องเยอะสร้างความเร็วครับสร้างความเร็วชูมือสร้างความเร็ว ชูมือสร้างความเร็ว สร้างความเร็วก่อนลงมาก่อนลงมาก่อนเริ่มหนึ่ง full brake full brake วิ่งเย้ถอยหลังเร็วๆเร็วๆหนีหนีหนี เฮ้ย โอ้
โอ้ยขอบคุณคุณ
โห
ครับ
ยินดียินดียินดีด้วย
โอ้ ย
ยินดีด้วยตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้นแต่ดีขึ้นดีขึ้นนะ โอ้ย
landing ทำได้ดีนะถือว่าทำได้ดีทำได้ดี
ขาสั่นนิดหน่อย โอ้ย
landing ทำได้ดีแต่ว่ายังดึงเบรกยังไม่ตรงนะแรงยกไม่เท่ากัน
ใช่เป๋ ขวาใช่ไหมครับ
ตอนสุดท้ายเองแต่สร้างความเร็วมาดีทุกอย่างดีหมด
เหมือนเบาะผมนั่งไม่ได้ครับ
เทหน้า
ใช่เทหน้า
เดี๋ยวเราปรับใหม่ปรับให้เข้ากัน โอ้ยินดีด้วย
ขาสั่น ขาสั่นอยู่เลย
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมน้องเขาเยี่ยมมาก
ขอบคุณคุณจะมากครับขอบคุณครับ
ดีใจด้วย
โอ้ยมีวันนี้จะได้
ฝึกมาหลายเดือนเอาจนได้ เอาจนได้
โอ้ย
เดี๋ยวพี่ต้นแสดงความยินดีเลย เอาจนได้น้อง ไม่ต้องรีบ เราให้ทุกอย่างพร้อมบินได้ด้วยตัวเอง
โอ้ยสุดยอด
มันน่าภูมิใจกว่าน้องเอาให้เต็ม รอวันเนี้ยช้าหน่อยไม่เป็นไรขอให้พื้นฐานเราแน่น
ยอด โอ้ย
ยินดีกับรุ่นน้องหน่อยพี่
สวยมาก ยอดมากโอ้ลงนิ่งๆยอดมาก
เกือบ แล้วพี่เกือบแล้ว เกือบหน้าทิ่มแล้ว
โอ
ขอบ้คุณครับขอบคุณครับ
ย
แล้วรักษารอบเครื่องแบบนิ่ง
ขอบคุณครับ
ใช้รอบเครื่องดีจริง
สวยมากเลยแล้วแบบบินเนียนๆตลอดเลย
ๆ
ยาวๆเลยอ่ะไม่มีชุดไม่มีเลยยอดมากจริง
ใช้รอบเครื่องดีใช่ <laughs> ไปเราเก็บของ
ขอบคุณครับคุณน้ำโบครับขอบคุณครับ
น้อง
ก่อนเลยครับก่อนเลยครับ
เฮ้ยพี่รุ่นมาเลย
เอาเลย
ขอโทษนะ ยินดีกับน้องเขาหน่อย ได้ first flight จนได้
ขอบคุณครับช่วยผมต้องเยอะหัวเลยพี่ใส่ถุงมืออยู่
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับยินดีเอ้ยเอา เลยเอาก่อนเอาก่อนไม่เป็นไรเอาก่อน
เอามือก่อนแล้วค่อยหัว
โอ้
ยินดีด้วยนะครับทำสำเร็จแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้บินปลอดภัยทุกๆไฟนะครับแล้วเจอกันบนท้องฟ้าค
ขอบคุณครับ
โอ้โ
รับ
ขอบคุณครับ
หเยี่ยมเยี่ยม
สาธุสาธุสาธุ
วันนี้พี่ต้น
โอ้ยคุณจัมโบ้ สุดยอดเลยเอาหมดขวดได้เลยนะ
เยี่ยมครับ เอาจนได้
<laughs>
คือน้องเขาพยายามมากครับ
ครับผม
ครับ
ฝึกมานานก็เรียกว่า เอาให้แน่นที่สุดครับพร้อมแล้วถึงบินแล้วเขาก็ทำได้ดีจริงครับ
แจ๋วครับ
โอ้
วันนี้ดีใจด้วยน้อง
บินสวยมากวันนี้บินสวยมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่พังนะ
รักษารอบเครื่องได้
ไม่พัง
เอา
ดีมาก
ไม่รู้
ออกหน่อยเถอะ
ไม่เอาไม่เอาออกก่อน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 
เอาก่อน
มานี่มานี่มานี่เอานี่มานี่มานี่
ผมเอาออกก่อน คุณจะบดอาบน้ำผมหรือเปล่าให้ผมถอดขนาดนี้
ยินดีด้วย
<laughs>
ยินดีด้วย
อ่า
ขอบคุณครั
รักมากรักมากเทมากรักมากเทมาก
คนนี้ต้องเอาเยอะหน่อยครับ คนนี้แบบ เขามีความพยายามมากครับ
อุ้ย
เรียกว่าพยายามสุดๆดีใจด้วยน้อง
เดี๋ยวครับหน้าจอมันดับ โอเคครับ
โอ้ขอบคุณจะบอกมากครับ
ทำจนได้ดีใจด้วย ดีใจด้วยคราวหน้าต้องดีกว่านี้นะ
ก็ครับผม
วันนี้แค่จุดเริ่มต้น
ครับผม
ต่อไปมันต้องดีกว่านี้
ครับผม
อุ้ย
ฝึกเยอะๆ
รอบแรกบินดีผมเยอะเลยนะ นิ่งแบบนิ่งสวยมากเลยอ่ะ
ครับ ไป
ขาสบู่อ่ะครู
ใจด้วย โอ้ถอดสบู่ เดี๋ยวพาไปอาบน้ำ
เออไปแบบนั้นเลยดีกว่างานดี
ขอบคุณมากครับพี่ต้น
โอ้ยพี่คุณจะบอกขอบคุณมากครับพี่ต้นขอบคุณมากเลย
ครับครับผมครับผม ครับครับยินดีด้วยครับ
โอ้ยพี่มานี่ดีขึ้นเยอะเลยผม ดีเลย โอ้
เอาละเดี๋ยว
สุดยอด
สำเร็จครับ